สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
มีบางคนตั้งข้อสังเกตครับว่าคุณสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรัฐมนตรีต่างประเทศทำไมจึงร้อนรนรีบร้อนโทรศัพท์ไปหารองนายกและรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาฮอนำหง กรณีที่ศาลจะตัดสิน วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนกรณีเขาพระวิหาร บางคนบอกว่าเอ๊ะที่ฝ่ายไทยทำท่าร้อนรนนี่คล้ายๆกับว่าไทยเตรียมแพ้ เตรียมตั้งรับเตรียมที่จะยอมรับว่าเราพ่ายแพ้ล่วงหน้าอย่างนั้นหรือ เพราะว่าสิ่งที่คุณสุรพงษ์บอกก็คือว่าเสนอไปทางกัมพูชาแล้วว่าจะตั้งกรรมการทำงานร่วมกัน ความจริงถ้าจะทำก็ไม่จำเป็นจะต้องทำขณะนี้และออกเป็นข่าวด้วยครับ คล้ายกับว่าครับว่าตอนนี้เรายอมรับแล้วว่า ยังไงยังไงคำสั่งของศาลออกมาเราก็อยู่ในฝ่ายเสียเปรียบฉะนั้นเราจะต้องยื่นมือให้กับกัมพูชาก่อน และอาจจะมีผลครับเพราะว่าเรื่องนี้จะทำให้ประชาคมโลกตั้งข้อสังเกตได้เช่นเดียวกัน ถูกต้องแล้วครับที่นายกรัฐมนตรีเรียกประชุมทุกฝ่ายเพื่อตั้งรับ กรณี หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะว่าทนายฝ่ายไทยเราก็ได้วาดแผนเอาไว้แล้วครับว่าความเป็นไปได้ที่ศาลโลกจะตัดสินนั้นมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่ แต่ว่ากรณีของคุณสุรพงษ์ไม่ทราบว่ามองหนึ่ง สอง สามหรือสี่ เพราะว่าถ้าหากมองตามสี่แผนนี่ยังไม่จำเป็นต้องรีบร้อนอะไรที่จะต้องไปจับมือกับกัมพูชาตั้งกรรมการทำงานร่วมกันหากฝ่ายกัมพูชาปฏิเสธมาหรือฝ่ายกัมพูชาตั้งแง่มาเราก็จะเสียตั้งแต่ก่อนที่ศาลจะตัดสินด้วยซ้ำไป ฉะนั้นผมว่าใจเย็นๆครับถอยมา สอง สาม เก้า เราตั้งหลักของเราเองเราวางแผนเตรียมรับสถานการณ์ไม่ว่าจะออกสูตรไหนก็ตามแต่ แล้วจึงจะให้กัมพูชาทราบครับว่าจุดยืนเราอยู่ที่ไหนบ้างพอออกมาล่วงหน้าอย่างนี้ก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่าฝ่ายไทยทำไมจึงคิดไปล่วงหน้าว่าสงสัยต้องขอความร่วมมือจากกัมพูชาแล้วอย่างนี้เสียครับ
บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม